MTech ชัดชัวร์ โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะอยู่กับการแนะนำสินค้าตัวใหม่ของ PSI นะคะนั่นก็คือเครื่องรับรุ่น
ครับผม
OKX นั่นเองนะคะที่พี่เล็กบอกไปค่ะว่ามีคุณสมบัติชัดเจนในการที่คุณสามารถที่จะเลือกได้เลย
ครับผม ใช่
ตั้งแต่แรกว่าคุณจะชอบใจที่จะอยู่ C band
ครับ
หรือว่าชอบใจที่จะไปดูช่องการศึกษาใน KU band นะคะคุณสามารถเลือกได้แต่ที่นี้ค่ะพี่เล็กค่ะ
ใช่ ครับผม
อย่างที่นิกบอกไปว่าถ้าสมมุติเขาเจอปัญหาแบบว่าเครื่องมันรวนเงี้ยเลือกไปเลือกมาแบบนี้ค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
มันจะเกิดขึ้นไหมกับ OKX เนี่ยค่ะ
อันนี้ไม่เกิดแน่นอนตรงนี้เพราะว่าเราต้องให้การตัดสินใจในครั้งแรกว่าเราจะดูอะไรใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
ถ้าเราดู KU band มันก็จะล็อกไว้ตำแหน่ง KU band แล้วมันเหมือนกับเป็นเครื่อง OK ไปเลยไง
อื
น้องนิกสังเกตไหมว่า
ม
OK ไม่สามารถกลับมาเป็น SX ได้นะ
ใช่ใช่
แล้วก็ SX ก็เช่นกันก็ไม่สามารถที่จะอัพ เป็น OK ได้ด้วยตัวมันเองยกเว้นว่าเราจะตั้งใจ
อืม ค่ะ อ่า
หมายความว่าสมมุติว่าเราบอกว่าเราจะไป ซื้อKU band
ค่ะ
เราเพื่อนช่างก็จะหยิบ OK ให้
อ่าฮะ
ถ้าจะซื้อ C band เพื่อนช่างก็จะหยิบ
อืม
SX ให้
ค่ะ
สังเกตไหม
อ่าอ่า
นี่ก็เหมือนกันแทนที่แต่ว่าแทนที่ว่าเพื่อนช่างเนี่ยจะเป็นคนหยิบต่างรุ่น
อ่า
ก็หยิบรุ่นเดียวกัน
ค่ะ อ่าฮะ
คุณอยากได้ KU ก็หยิบอันนี้ให้จะได้
อ่าฮะ
C band ก็หยิบตัวนี้ให้แค่นั้นเองเพื่อนช่างก็อาจจะอัพตั้งแต่ร้านเลยก็ได้
เออ
เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องสับสนที่โน่นที่หน้างาน
อ๋อ อ๋อ
นะครับ เพราะว่าก็มีหลายแบบ
อุ้ยอย่างนี้ก็ดีเลย คือหนึ่งแหละเพื่อนช่างไม่ต้องสต็อกสินค้าสองรุ่นแล้วนะ <laughs> เออ
อ่า แน่นอนใช่นี่คือเป้าหมายหลักเลย
คือกลายเป็นรุ่นเดียวไปเลย OKX นะคะ
นะครับ รุ่นเดียวไปเลย
แต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยู่ที่คุณลูกค้า
ครับผม ใช่ครับ
ว่าโอเคที่บ้านเนี่ยติดตั้งจานหรือยัง ถ้าติดตั้งแล้วเป็นแบบไหน
ใช่ เป็นแบบไหน
เพื่อนช่างก็จะได้
เสียบให้
ลง
OTA
OTA ให้เออ
เป็นรุ่นนั้นไปหรือว่าจะไปเปลี่ยนใจหน้างานก็ได้นะเพราะว่าหน้างานเนี่ยหมายความว่าเวลาเขาติดจานเข้าไปใช่ไหมครับเขายังไม่ได้เลือกไงน้องนิก
ค่ะ ค่ะ อือฮะ
ไปหน้างานถ้าเป็นKU
ค่ะ
เขาก็เสียบแล้วรอแป๊บหนึ่งมันจะ OTA มาเป็น
อืม
KU อยู่แล้ว
อืม
โดยที่เพื่อนช่างอาจจะไม่ต้องอัพเพราะเดี๋ยวพูดถึงว่าเอ๊ะต้องมาอัพเลยเหรอไม่ต้องอัพนะครับอาจจะเลือกโดยที่ไปที่หน้างานแล้วเลือกตั้งแต่ติดตั้งที่ติดตั้งเสร็จก็ได้เหมือนกัน
อืม อ๋อ
อย่างนั้นก็เลือก ก็ลดเรื่องของการจัดการของเพื่อนช่าง
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่ต้องมาคอยอัพโหลดอะไรนะครับก็ได้เช่นกันครับผม
อ่าอ่าอ่า อ้าวแล้วถ้าสมมุติว่า ลูกเอ้ยห้องลูกบ่าว
อ่าฮะครับ
อยากจะแบบว่าสลับมาใช้ห้องลูกสาวเงี้ยมันอาจจะแบบเครื่องห้องลูกสาวเสียเงี้ยค่ะ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
อย่างนี้เราก็ต้องห้องลูกบ่าวเป็น KU อยู่แล้วใช่ป่ะ
ครับครับ
แล้วมาเสียบห้องลูกสาวก็ต้องเป็น
อยากเป็น C band ใช่ป่ะ
C band
อ๋ออันนี้ก็อาจจะต้องรบกวนนิดนึงก็คือเอามา อัพก็คืออัพตัวซอฟต์แวร์ก็คืออัพเครื่องกับเครื่องนี่แหละก็คือ
อืม
เพื่อนช่างก็จะมีตัวแม่ตัว master ใช่ไหมครับก็คือที่เป็นตัวใหม่ก็ได้ที่แกะกล่องมาปุ๊บเนี่ยก็เป็นตัวแม่ได้แล้วก็มาถ่ายให้กับตัวที่ท่านจะเปลี่ยน
อือฮึ ค่ะ
ให้เป็นซอฟต์แวร์กลางเพื่อที่จะรอสำหรับการสวิตช์จะเป็นอะไรก็ได้
อ่า อ๋อ
อย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกัน
อือฮึ
ครับผมก็ฉะนั้นนี่พออัพเข้ามาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ไปเสียบห้องไหนก็ได้ทีนี้
อื
ก็ดูได้เลยก็เป็นระบบนั้นไปเลยนะครับ
ม แต่แน่นอนว่าอาจจะต้องเอามาอัพนะคะให้เขาเป็นเหมือนเครื่องใหม่ก่อนเคลียร์ตัวเองก่อน
ใช่ใช่ ถูกต้องเคลียร์ตัวเองก่อนให้พร้อมที่จะสวิตช์เป็นอะไรก็ได้
<laughs> เออ
ให้เป็นกระเทยก่อน
เออ <laughs>
<laughs> ไม่ใช่นะมันเหมือนอย่างนี้คือน้องนิกก็คือมีทีมงานบอกว่าเอ๊ะมันเหมือนอย่างนี้หรือเปล่าเหมือนกับว่าแต่งงานเสร็จแล้วอยากจะเปลี่ยนใจก็ต้องไปหย่าก่อน
อือฮะ อืม อืม อ๋อ
ก็ต้องไปหาในอำเภอ
เออเออ
หรือไปทำทะเบียนไปหาช่างก็ช่างก็เป็นคนจดทะเบียนก็บอกว่าอ้าวเปลี่ยนไหมเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่ปั๊บก็
หาช่างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ อ๋ออ๋อ
<laughs> เลิกเสร็จก็เปลี่ยนใหม่
เออ อ๋ออุ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ประมาณนี้ ทีมงาน ง่ายง่ายเขานี่คือเครื่องไม่ใช่คน
<laughs> อ๋อเหรอ
ถ้าคนนี่คงไม่ง่ายขนาดนี้ <laughs> คงจะต้องทะเลาะกันก่อนเลยทีเดียว
นะ เออ
นะครับก็นี่คือระบบก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ฉะนั้นเนี่ยน้องนิกจะสังเกตว่า
ค่ะ
เพื่อนช่างเนี่ยจะได้การสะดวกในเรื่องของการสต็อก
อืม
ไม่ต้องสต็อกหลายๆรุ่นนี่คือเป้าหมายหลักที่เราทำรุ่นนี้ขึ้นมาเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
ค่ะ อือฮะ อืม
เราจะมีหลายรุ่นแล้วการจัดการของสาขาของเราเองก็ไม่ต้องขายหลายรุ่นเหมือนกัน
ค่ะ อ่าฮะ
ก็สะดวกทั้งคู่
อ่าฮะ
ทั้งเพื่อนช่างทั้งเราก็สะดวก
อ่าฮะ อุ้ยแล้วถ้ามองในมุมของคุณลูกค้า
นะครับ ครับ
นะคะผู้ใช้ชุดจานดาวเทียมแล้วเนี่ย
ครับ
คือวันนี้เป็นการเพิ่มจุด
ใช่
ต่อไปเนี่ยไปซื้อเครื่องรับก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าที่บ้านเนี่ยติดเป็นจาน
ครับ
C band หรือ KU band
ใช่ ใช่ ก็ใส่ได้ทั้งคู่เลย
เพราะว่าใส่กล่องซื้อกล่องนี้มาก็สามารถเลือกได้ทั้งสองแบบ
เหลือกล่องเดียวเห็นไหมกล่องนี้ที่เดียว
อืม <laughs> กล่องนี้ที่เดียวนะ
จะได้ดูอ๋อเหรออ๋อคนละรุ่น
ทำไมอันนั้นมันคอนเซปต์ O2 เขาอืม <laughs> คนละรุ่น
<laughs> สับสนรุ่นแล้วคุยไปคุยมาเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนช่างจะติดเป็น C band ก็ใช้รุ่นนี้จะ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
KU ก็ใช้รุ่นนี้ฉะนั้นก็สะดวกทั้งคู่ทั้งผู้ใช้ทั้ง
อ่าฮะ ค่ะ
เพื่อนช่างนะครับทั้งหมดเลย
ค่ะแต่ทีนี้ค่ะเพื่อนช่างเองเนี่ยก็อาจจะถามว่าอ้าวแล้วเครื่องที่ผมมีก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น
อ่าฮะ
SX
นั่นแหละนั่นแหละ
สามารถที่จะมาอัพเป็น OKX ได้ไหมหรือว่าคนที่มีกล่อง
ครับ ครับ
OK อยู่แล้ว
ครับ
จะมาอัพเป็น OKX เนี้ยได้ไหม
อ๋อตัวนี้เนี่ยเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเราทำฮาร์ดแวร์เหมือนกันเลยคืออุปกรณ์ข้างในเหมือนกันเลยฉะนั้นเนี่ยเพื่อนช่างเนี่ยสามารถที่จะอัพรุ่นเก่าที่เป็น
ค่ะ อืม
SX หรือ OK เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้เลย โดยที่เอาตัว
อ๋อ
OKX เป็น master เป็นต้นแบบก่อนเป็นตัวแม่แล้วถ่ายเข้ามาเป็นรุ่นไหนมันก็จะพร้อมที่จะอัพเป็น
ค่ะ
C band และ KU band ในตัวเดียวกันได้เลย
พี่เล็กขาแต่ทีนี้ค่ะ
นะครับ ครับ
เวลาเพื่อนช่างขายกล่องอะค่ะเนื่องจากว่ากล่องมันคนละรุ่นใช่ไหมคะคนละระบบด้วยแล้วราคาขายต่างกันมากน้อยแค่ไหนทำไมมาอัพแบบนี้แล้วเขาจะขายในราคาไหนยังไงคะ
ครับ อือฮึใช่ อ่าฮะ ครับก็ในส่วนของเครื่องจริงๆใกล้เคียงกันแล้วปัจจุบันเนี่ยคือในเรื่องของ การขายออกมาเนี่ยตัวกล่องเนี่ยราคาจะแทบไม่ต่างกันอยู่แล้วต่างกันนิดเดียวแหละว่าจะว่าไม่ต่างเลยคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรอย่างนี้แต่ว่าด้วยคุณสมบัติด้วยบอร์ดด้วยวงจรต่างๆเนี่ยเราพยายามที่จะใช้อะไรตัวเดียวกัน
ค่ะ อื ม ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ
part ตัวเดียวกันแต่ว่ารูปทรงต่างๆเราก็เปลี่ยนเหมือนรถยนต์น่ะ
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่รถยนต์เนี่ยตัวเครื่องจะเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าโครงหน้าตาจะไม่เหมือนกัน
อะฮะ
สังเกตไหมก็อันนี้ก็เหมือนกันเราเปลี่ยนโฉมแต่ว่าไอตัวภายในตัววงจรต่างๆเนี่ยอาจจะปรับปรุงนิดหน่อยนะแต่ว่าใช้ด้วยกันได้เลยโดยที่ไม่
อืม อืม
ทดแทนกันได้โดยสมบูรณ์นะครับโดยที่ว่าไม่ใช่ไปฝืนการใช้งานมัน
อ๋อ
ก็คือใช้งานแทนกันได้เลยทั้งหมดนะครับเป็นอย่างนี้
อืมฮึก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะสำหรับคุณเพื่อนช่างเองเนี่ยเนื่องจากว่ามีสินค้าใหม่ออกมาเนาะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็เราสามารถที่จะบริหารจัดการในเรื่องของสต็อก
ครับ
นะคะสินค้าที่อยู่ที่ร้านเราได้ด้วยเราก็จัดโปรโมชั่นพิเศษไงใช่ไหม
ใช่ใช่
สำหรับคุณลูกค้าผู้ใช้เองอาจจะมีการแลก turn อาจจะมีการซื้อราคาพิเศษไปแล้วก็ใส่ไอ้คุณสมบัติเด่นตรงเนี้ยเข้าไปให้ด้วยเงี้ยรู้สึกลูกค้าจะรู้สึกว่าเอ้ยมันได้มากกว่าแล้วมันได้ความสะดวกสบายมันได้หลาย
อืมใช่ ครับผม ครับ ใช่ ใช่ใช่ ถูกต้อง
ๆเรื่องที่เราที่สามารถที่จะ
ใช่
create wording create คำพูดขึ้นมานะคะจูงใจคุณลูกค้าในการตัดสินใจซื้อได้
อ่า ครับ ใช่ หรือจะเพิ่มว่าตัวนี้เนี่ยเป็นจุดที่2เพราะว่าในส่วนของการขายจุดแรกเนี่ยผมอยากให้เขาดูชัดๆ
ค่ะ อือฮึ
ก็เป็น O2 Digital HD ไปก่อนแล้วก็จุดที่2จุดที่3หรือจุดที่4ก็ตามเนี่ย
O2 ใช่ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเพื่อนช่างเนี่ยไปนำเสนอว่าเป็น O2 HD หมด
อืม
บางคนบอกว่าเออฉันก็ไม่ได้ดูบอลอะไรหรือ
มันอาจจะหนักเกินไปคอสอืม
ไม่ก็ทีวีเขาเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่เราก็ดูไปตามทีวีแล้วกันบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเห็นแล้วว่าเออห้องเด็กน้อยอาจจะเป็นทีวีธรรมดา
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เป็น LCD อาจจะเป็นทีวีรุ่นจอแก้วรุ่นจอรุ่นเก่าที่ไม่รองรับ HD ใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะนำเสนอว่าตัวนี้ประหยัดหน่อยสำหรับน้องๆหนูๆก็ดูรายการพอสมควรใช่ไหมครับก็สามารถที่จะใช้ได้คือให้เน้นเป็นจุดที่2จุดที่3
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืมใช่ อืม
น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าตั่วนี้ทำมาเพื่อราคาประหยัดโดยเฉพาะเลยนะครับ
ใช นี่นะคะมีอีกหนึ่งทางเลือกเพิ่มเติมแล้วค่ะสำหรับคุณผู้ใช้ชุดจานดาวเทียมของ
ครับผม ใช่
PSI นะคะ
ครับผม
และก็ต้องการที่จะเปลี่ยนบล็อกเปลี่ยนกล่องค่ะกับโปรโมชั่นพิเศษด้วยตอนนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าเองคุณเพื่อนช่างเองเอาไปจัดเอาไปส่งเสริมการขายก็น่าจะดีเช่นเดียวกันค่ะสุดท้ายให้พี่เล็กสรุปนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ ครับผมก็เครื่องตัวนี้ก็อย่างที่บอกว่าทำให้เพื่อนช่างของเรานะครับในเรื่องของการสต็อกเองสินค้าก็สะดวกแน่นอนไม่ต้องไปสต็อกหลายๆรุ่นเหมือนสมัยก่อนนะครับก็ทาง
ค่ะ
PSI ก็พัฒนารุ่นนี้มาเพื่อ ลดการจัดการ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นของเราเองด้วยไม่ใช่ของเพื่อนช่างนะครับรวมถึงลูกค้าเองด้วยที่ได้รับความสะดวกในการที่จะเป็นทั้ง2ระบบเลยซึ่งจะทำให้
อืม ค่ะ ค่ะ
เชื่อว่าคนที่ได้รับชมหรือว่าติดตั้งเนี่ยก็จะ ไม่ยุ่งยากในการที่จะเลือกรุ่นอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าเขาไม่ต้องไปกังวลว่าจะเป็นจานเล็กจานใหญ่จะเป็นกล่องรุ่นไหนก็คือใช้กล่องเดียวกันนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ทั้งหมดเลยครับ
นี่แหละค่ะเป็นข้อมูลดีๆนะคะที่เรานำมาฝากค่ะสำหรับ Satanswer วันนี้เดี๋ยวไปพบกับช่วงใหม่ของรายการนะคะต่อท้ายทุกๆวันพฤหัสนั่นก็คือช่วง Commart Expo
ครับผม
นะคะจะมีข้อมูลดีๆค่ะมาฝากแต่วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะนิกและพี่เล็กลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพร้อมหรือยังกับฟุตบอลโลกครั้งนี้ 4 ปีที่คนทั่วโลกต่างรอคอย และทางเลือกมากมายกับการรับชม คุณจะเลือกแบบไหน แบบเสาก้างปลา แบบจานดาวเทียม เมื่อมีจานดาวเทียมแล้วต้องมีเครื่องรับ แล้วจอล่ะ จอแก้ว จอแบน หรือโปรเจคเตอร์ ทางเลือกใหม่สำหรับคนฉลาดเลือกความสุขในการรับชมฟุตบอลโลกครั้งนี้ เต็มตาจุใจด้วย O2 Digital HD พร้อม Acer Projector ฉะนั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักเจ้า Acer Projector รุ่น K137 กันดีกว่าค่ะ กับการตอบโจทย์เรื่องความคมชัดสะใจ ที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของเจ้า Acer Projector รุ่น K137 เลยทีเดียว เพราะด้วยระบบการแสดงภาพคมชัดระดับ HD WXGA 1280x800 สามารถแสดงผลจอใหญ่สะใจขนาด 100 นิ้วได้อย่างดีเยี่ยม และยังสามารถเลือกได้หลากหลายโทนสีตามไลฟ์สไตล์สายตาของท่าน เหนือกว่าด้วยระบบเสียง surround ผ่านลำโพง 3 วัตต์ 2 ข้างด้วยกันค่ะ หากมองเพียงภาพลักษณ์ภายนอกจะสะดุดตาด้วยความโดดเด่นเหนือใคร ดีไซน์ทันสมัย เล็กกระทัดรัด ฉบับพกพา แต่สำหรับบางคนที่ห่วงเรื่องอายุการใช้งาน ว่าจะทนทานยาวนานแค่ไหน เรื่องนี้ไม่ต้องกังวลใจค่ะ เพราะเจ้า Acer Projector รุ่น K137 มีหลอดภาพเป็น LED ที่สามารถใช้งานได้นานถึง 20,000 ชั่วโมง และที่สำคัญมีโหมด Eco สามารถยืดอายุการใช้งานนานถึง 30,000 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ แต่อาจจะหดหู่สักหน่อยนะคะสำหรับคนรักสุขภาพไม่ชอบนอนดึก เพราะโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก 2014 ครั้งนี้ ออกอากาศที่ประเทศไทยเราค่อนข้างดึกมาก แต่ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เรามีทางออกให้ท่าน โดยการตั้งเวลาอัดล่วงหน้าจากเครื่องรับ O2 Digital HD และเปิดผ่าน O2 Digital HD ของเรา พร้อมเชื่อมต่อกับ Acer Projector ก็สามารถดูได้อย่างสะใจแบบสดๆเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Acer Call Center 026854311 สำหรับเพื่อนช่าง PSI ที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย Acer Projector ติดต่อ 0875561449 สร้างสรรค์โดย Acer Explore Beyond Limits ค่ะ เรามีข้อมูลดีๆ
ไข่ขมได้เลยอย่างนั้นก็ง่าย
อ๋อ นี่ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมอ้าวก็ ทำไมเขาต้องเลือก อ๋อ โอเค รู้แล้ว
<laughs>
<laughs> รู้คำตอบด้วยตัวเอง
โอเคนะ
โดยที่คุณไม่ต้องแบบว่าติดจานเพิ่ม
ไม่ต้อง กังวล เรื่องการ
<laughs> เพิ่มอะไรล่ะ
<laughs>
หรือว่าคนที่มี O2 อยู่แล้วเอ้ย
ครับครับ O2 ไม่เกี่ยว
โอเค ปิดเสียงไม่ใช่เหรอ